สวัสดีเพื่อนๆชาว ZONE4 นะคะ วันนี้ก็อาจจะเสียงก้องๆแล้วก็เบาไปนิดนึงนะคะ แต่พอล่าก็จะพยายามพูดให้ชัดที่สุดนะ ก็วันนี้นะคะ อัปเดต patch ใหม่ล่าสุดนะ ก็มีเซตใหม่เข้ามานะคะ คือไข่เมจิคเชี่ยนนะคะ ก็เมจิคเชี่ยนเนี่ย เป็นเมจิคเชี่ยนสี สีทองนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือจะเป็นเซต เรียกอะไรนะ โก โก ใช่ป่ะ ถ้าเป็นเมจิกอันแรกมันจะเป็นสีชมพูนะคะ แต่อันนี้เขาเอา สีทองเข้ามา ก็เดี๋ยวพอลล่าจะเปิดเลยนะคะ ยี่สิบฟองนะ โอ้โห มีของโหดเข้ามาด้วย จริงๆพวกนี้ไม่น่าเอาเข้ามาเลยนะ เอาเข้ามาทำไมอ่ะ ก็ใช้ตัวเซล่านะคะ เปิดเพราะว่าเมจิกเซล่าใส่น่าจะน่ารักกว่านะ เข้าไปเปิดใน My Room นะคะ ยี่สิบฟอง วันนี้ขายวันแรกเลยนะ ก็ดูว่าจะ จะได้อะไรบ้างนะ ตื่นเต้นน่ะ ออกมาขวดแรกก็ยาฟ้าเลยนะ ใครมาเดลเนี่ย โอ้ย รอไปก่อนนะ กำลังลุ้นอยู่ อะไรวะเนี่ย ตาย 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 ตอนนี้ตั้งขายกันอยู่ประมาณฟองละ หนึ่งจุดสาม นะคะ โอ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียที่จะพูด นี่มันไข่ปลอมมะเนี่ย เซ็งอ่ะ ถ้าโมโหเปิดยังจะได้อย่างนี้อีกยังจะเลิกเปิดแล้วเนี่ย มันอะไรของมันเนี่ยฮะ เซ็ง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 เข้า เข้าเทาอ่ะนะคะ เฮ้ย อย่างนี้มันไม่โอเคป่ะ มันไม่โอเคนะ มันไม่โอเคมากๆ พักเบรกคุยกับลูกค้าแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย มันไม่ใช่ปะหวะ เปิดมาได้แต่ยาฟ้าเนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ตั้งหลัก ตั้งหลัก ถามอยู่นั่นแหละ ได้เท่าไหร่ จะแลกไหมเนี่ย ตอนนี้ไม่มีอารมณ์พูดคุยนะคะ เฮ้ย เอาไงดีเนี่ย เปิดต่อนะคะ เครียดอะ เครียดอะ มีของแรจริงวะเนี่ย ทำไมเปิดออกมาแล้วได้แต่ ยาฟ้า หรือมันเป็นเพราะว่าคอมเราแหลกวะ โทษฟ้าโทษฝนไปเรื่อยนะ เฮ้ย อะไร โอ้ย ขอถาวรสักอันเถอะ เจ๊ง ได้แต่ของวันนะ เจ๊งสักอันก็ยังดี โอ้ย ได้หลัง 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 อ่า ดีใจ ขอถาวรแบบว่าแลดิออกมา เอ้ย ได้เสื้อวันนะคะ เอ้ย ยังไม่พอใจนะ ต้องถาวรแลสักอัน เอ้ย มันอะไรวะเนี่ย เข้าเท้าแล้ว เข้าเท้า เฮ้ย มันไม่ใช่อ่ะ เจ็บอ่ะ <laughs> เปิดไปยี่สิบฟองเจอแบบนี้แล้วเจ็บอ่ะ มันเจ็บจุงเบยอ่ะ โอ้ย ร้องอ่ะ ร้องอ่ะ งานเนี้ยมีร้อง เอ๊ะ ไอเทมมัน เออ เอาไง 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 เดี๋ยวเปิดอีกสิบฟองนะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเปิดแค่ยี่สิบนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกมันไม่ได้ละ หัวร้อนละ หัวร้อนเกมเมอร์ ทำไมมันเหนียวอะไรขนาดนี้ ใครตอนนี้อย่าเพิ่งมาเดลแรกทูนะ ไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะรับทูนะคะ จัดจัด มา หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ ที่เปิดปืนแล้วได้ของไปหลายอันนะ แต่ แต่คือรวมมูลค่าแล้วก็ ก็ยัง ยังไม่ถือว่ากำไรนะคะ ก็ยังอยู่แบบในช่วงแบบ ขาดทุนน่ะ มาอีกสิบฟอง ตั้งสติก่อนสตาร์ทนิดนึง ตื่นเต้นจนพูดไม่ออกอะ ตอนเนี้ย เก่งมาก โอ้ย ก็ยังดีกว่าได้ของวัดปะ เอ้ย ดีกว่าได้ยาฟ้าปะ เอาไงดีอีกห้าลูก พอพูดถึงยาฟ้ายาฟ้าก็มา เฮ้ย ไม่ดีมั้ง ไอ้เหี้ย จะอะไรนักหนาเนี่ย เออ อีกอันนึงออกมาเป็นยาฟ้าเลยนะ จบ สามสิบลูก ร้องไห้หนักมาก กลับไปถึง กลับไปสู่จุดเดิมที่เคยเจ็บ สรุปได้ ไม้เคาะกะโหลกหมามาหนึ่ง เอ้ย มันอะไรวะเนี่ย แล้วก็มีได้ เป็นของวันนะ ยูนิคอะ จะเยอะหน่อย ก็มีเสื้อแล สองตัวนะ ที่จำได้กางเกงหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้รีบไปตั้งขาย อ๋อได้หมวกด้วยเหรอ นี่ก็เกือบครบแล้วนะ ที่เปิดได้มาแบบวันเนี่ย คือแม่งเซ็งอ่ะ โอ้ย ไม่รู้จะอุทานคำพูดไหน วิ่งชนกำแพงฆ่าตัวตายแป๊บ สำหรับใครที่อยากลองนะคะ อยากลองเสี่ยงก็พรุ่งนี้นะ หรือวันนี้ ลองหาซื้อดูนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดสาม นะ แต่ก็กว่าจะถึงช่วงกลางวันคิดว่าน่าจะ น่าจะ น่าจะตัดกันลงเหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะ เพราะว่าเซตนี้มันน่ารัก แล้วก็ E ของ Magic เนี่ยจะ E เป็นวงคล้ายๆกับ E ของบอส บอสแบบบอสตัวตลกอะนะคะ แต่ว่าจะกว้างกว่า ก็ถือว่าเป็นเซตใหม่นะคะ ที่ควรค่าแก่การสะสม ก็แล้วแต่คนชอบนะ เพราะว่าเมจิกเนี่ย อืม มันจะต่างจากเซตลิง คือ เอ่อ อย่างเซตมังกี้อย่างเงี้ย คือถ้า E ก็จะ จะออกเร็วนะคะ ก็แบบเหมาะสำหรับการบุกอะไรอย่างเงี้ย แต่เมจิกเนี่ย E ถ้า E มันจะออกช้าหน่อย แต่เป็นวงกว้างนะคะ ก็ถ้าเกิดเอาไปลง เอ่อ เล่นใน tower อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะ อาจจะไม่ ไม่สนุกเท่าเล่นของมังกี้นะคะ เพราะว่าเมจิกเนี่ยเหมือนจะแบบเป็น เป็นแนว แนวป้องกัน แนวรับมากกว่านะคะ เป็นแบบแนวหลังอะ แต่ว่าชุดมันน่ารักนะ อยากใส่ให้ดูอะ แต่ว่ามันไม่ได้ไง มันมีแต่ของวันอะ ก็คิดว่าชุดนี้ก็น่าจะขายดีนะ เพราะว่ามันน่ารักนะคะ ส่วน status ก็ยัง ยังเหมือนเดิมนะคะ พวก status ก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือสุ่ม ค่ะ ก็ฝากคลิปเอาไว้เท่านี้นะ ร้องไห้หนักมาก ใครมาหาที่ทาวไม่ต้องพูดถึงเรื่องเปิดไข่เมจิกนะคะ ไม่งั้นจะร้องไห้ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามช anel ของ SuperPauLa นะคะ ถ้าเกิดแลกทูหรืออะไรก็มาหาที่ วี สิบหก ได้เลยนะคะ ออนอยู่ทุกวัน บางวันอาจจะมาสายบ้าง บางวันมาเช้าบ้างนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดมาแล้วไม่เจอ มาหาที่ทาวแล้วไม่เจอก็ทักมาทางแฟนเพจได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เมื่อกี้นะคะพอลล่าเพิ่งทำคลิปเสร็จไปนะที่เปิดไข่เมจิกสามสิบฟองนะคะ แล้วก็กำลังอัปโหลดคลิปลงใน YouTube อยู่นะ แล้วอยู่ดีๆก็มีน้องคนนี้นะคะ น้องคนเนี้ยหล่อๆเนี้ยหัวโตๆเนี้ย ชื่อน้องพีทคิงนะคะ จริงๆพอลล่าไม่ได้รู้จักเขามาก่อนเลยนะ เขาไม่เคยมาแลกทูไม่เคยอะไรด้วย อยู่ดีๆ เขาให้ไข่เมจิกพอลล่ามา ยี่สิบ ฟองนะคะ เราก็เลยนะ มาจัดแก้มือภาคสองนะคะ แล้วอีตาคนนี้เขาเดลมาหา มาหาพอลล่าทำไมเนี่ย เราจะได้เปิดไหม ไข่เมจิก ยี่สิบ ฟอง แล้วก็มีน้องนี้นะคะ น้องนุ่นนะคะ ที่สนับสนุนพอลล่าอย่างเป็นทางการ ให้ทุนมานะคะ หนึ่ง เอ็ม นะคะ มาซื้อไข่เมจิก แล้วก็มีน้องผู้ชายคนนึงอ่ะ พอลล่านึกไม่ออกว่าชื่ออะไรนะคะ ให้ลูกดอกสงกรานต์พอลล่ามาอันนึงอ่ะ อืม ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับน้องๆที่สนับสนุนให้ของมาในการทำคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวพอลล่าจะเปิดต่อนะคะ ลืมถามว่าน้องเขาอยากให้พอลล่าเอาตัวพอลล่าเปิดหรือเปล่า แต่พอลล่าขอเอาตัวเซล่าเปิดนะ อย่าเอาเป่าเต็มอีก โอ้ย อะไรดีอ่ะ ขยะเยอะนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เพราะว่าพอลล่ายืนรับทูทั้งวันไง แบบมีชุดมาก็ไม่ได้ใส่ไปไหนนะคะ แล้วขายก็ขายยาก ตื่นเต้นอ่ะ เหมือนแบบ เป็นตัวแทนของประเทศไทยที่จะไปทำชื่อเสียง ให้ชาวโลกได้รับรู้นะคะ ของเต็มมาก ยี่สิบฟองก็ ห้าร้อยสี่สิบบาทนะ มีคนบอกว่าเอาของวันเยอะๆนะ ของวันก็ยังโอเคป่ะ ดีกว่าได้ ได้พวกโข่งได้พวกอะไรพวกเนี้ย โอ๊ยตื่นเต้นอ่ะ ของถาวรจงออกมาเดี๋ยวนี้ อันนี้ไม่ใช่ของถาวรนะคะ ได้กางเกง อย่าทำให้สปอนเซอร์ของเราผิดหวังสิ เอาของถาวรออกมาเร็วๆ <coughs> มีคนโข่งเยอะแยะเลยนะคะ พี่ จี เอ็ม พี่ไม่น่าเอาของพวกเนี้ยเข้ามาเลยนะ ไอ้พวกอะไรเนี้ยกะโหลกกะลาเนี้ย พี่เอาเข้ามาทำไม คือพี่รู้บ้างว่าอัตราการสุ่มได้ไอเทมถาวรของพี่อ่ะ มันก็ยากอยู่แล้วนะ จริง พี่ยังจะเอาของพวกนี้มา โอ้โห จะร้องไห้ พี่ยังเอาของพวกนี้มาตัดกำลังพวกหนูอีกเหรอ พี่ใจร้ายเกินไปแล้วนะ ได้แหวนยูนิคมาค่ะ แต่เราก็อยากได้แล้ว โอ้ย ได้ลูกเดียวด้วย เหลืออีกห้าลูกนะคะ ความหวังของหมู่บ้าน ห้าสิบลูกเราจะไม่ได้แลถาวรสักอันเลยเหรอ ลาก่อย ลาก่อย โอ้ย มี น้องบ่นนะคะว่าทำคลิปไม่ชวนเลย จริงๆแล้ว ล่าง่วงมากนะ ช่วงนี้แบบ เสพดราม่าเยอะนะคะ ใน ในแบบกลุ่มของผู้เล่นนะคะ มีดราม่าเสพเยอะมาก ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ นี่อะไรมันเต็ม อ๋อ แน่นมากนะ แน่นเอียด แน่นเอียด ไม่รู้จะเก็บอะไรแล้วนะคะตอนนี้ ก็ ห้าสิบฟองนะ ได้ ถาวรสองชิ้น คือพอลล่าก็ไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาได้ยังไงกันบ้างอะ แต่ เท่าที่ อ่านผ่านตาคร่าวๆเนี่ยก็ ก็เจ๊งกันเยอะนะคะ อันนี้ก็ยังถือว่าโชคดีนะ ได้ถาวรที่แบบ เป็นส่วน ส่วนที่ เอ่อ มีราคานะคะ เพราะว่าเอาไปผสมได้ เป็น อัน อันสามสิบอันแรกที่พอลล่าเปิดก็ได้ส่วนหลังนะคะ แล้วก็ เอ่อ อันนี้ก็ได้แหวนอีก เดี๋ยวดู status นิดนึงนะ status ก็บวกใช้ได้นะคะ ไม่ได้ถึงกับดีมากนะ บวก เอส พี นะคะ ก็ต้องขอบขอบต้องขอบขอบอะไร <laughs> ต้องขอบคุณน้องพีทคิงมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนของรางวัลเพิ่มเติมในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพอลล่าก็จะเอาสอง สองคลิปเลยมารวมในอันเดียวนะคะ แล้วก็จะอัปโหลดให้น้องๆได้ดูกันถึงกับความอัปยศปดสูของ ZM SuperPauLa นะคะ ในการเปิดไข่แล้วก็เจ๊งอีกแล้วนะคะ ก็ครั้งนี้ถือว่าไม่เจ๊งมากนะ เพราะพวกของ ของวันก็ยังพอขายได้นะคะ แล้วพอลล่าคิดว่านะ ถ้ามันเปิดยากขนาดนี้ราคาเซ็ตเมจิกก็คงจะแพงนะคะ เดี๋ยวไปสืบดูก่อนว่า จี เอ็ม ล็อกของหรือเปล่า เพราะตอนนี้มีขายแค่ใน Special Shop เท่านั้นนะคะ คือยังไม่ได้เปิดขายในช็อปนะ ก็สำหรับน้องๆนะคะที่อยากรู้นะว่า Special Shop อะไรเงี้ยเข้ายังไงก็มาสอบถามได้นะคะ หรือไม่ก็เอ่อพิมพ์ พิมพ์ เดี๋ยวพอลล่าลงลิงก์ด้านล่างดีกว่านะ ว่าเอ่อ Special Shop อ่ะมันเข้าที่ตรงไหน แต่ว่าเขาจะมีขายเฉพาะแค่วันนี้กับพรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือวันที่ สิบเก้า กับวันที่ ยี่สิบ นะคะ ในช่วงเวลา สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ ที่มีการสตรีมนะคะ สดใน YouTube นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เปิดไป ห้าสิบ ฟองสบายใจนะคะ ค่ะ ก็ถ้าเกิดใครเอ่อสนใจนะคะ อยากแลกทูหรือว่าถามเรื่องต่างๆ ก็มาหาพอลล่าที่ วี สิบหก ได้นะคะ สวัสดีค่ะ